สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกันย์ Virgo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 23 กันยายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16-31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 5 ดาบ The Magician The Moon 1 ไม้เท้า 10 ถ้วย 10 เหรียญ ราชาถือเหรียญ 8 ดาบ 8 ถ้วย The Empress ตัวตนความคิดนิสัยช่วงนี้ ค่อนข้างจะแบกภาระหนักหรือมีภาระที่ยุ่งเหยิง อาจจะต้องมีการเริ่มเรียนใหม่หรือเริ่มงานใหม่หรืออาจจะเพิ่งมีการเปิดเทอม หรืออาจจะต้องไปเจอสังคมใหม่ ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหนื่อย หรืออาจจะรู้สึกว่าเป็นปัญหา การเรียนการศึกษา แบ่งรับแบ่งสู้อาจจะเป็นไปได้ว่า เรียนยาก แต่ก็มีความพยายาม ก็ค่อนข้างที่จะ ดีคะแนนอยู่ในระดับที่ดีแต่ก็ไม่ได้สูง หรือบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้คะแนนตามต้องการ หรือสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนอยู่ ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าอยากจะไป เปลี่ยนใหม่ อยากจะไปเริ่มใหม่ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต การเมือง การปกครอง การบริหาร การจัดการ การเงิน การบัญชี มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ การงาน อาชีพ อาจจะเป็นงานที่ทำระยะสั้นๆ เป็นจ็อบ หรืออาจจะเป็นงานที่เซ็นสัญญาเป็นครั้งเป็นคราว หรืออาจจะเป็นไปได้ว่างานที่ทำอยู่ประจำ เป็นงานที่น่าเบื่อ หรือไม่ถูกโฉลก หรือไม่ดีกับตัวเอง หรือรู้สึกว่ามันยากเกินไป หรือมันไม่มีความก้าวหน้าก็เลยอยากจะเปลี่ยนใหม่ การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ นักวางแผน นักวิเคราะห์ นักการเงิน นักลงทุน นักแปลสินทรัพย์ทรัพย์สิน นักปล่อยสินเชื่อเงินกู้ หรืออาจจะเป็นพนักงานที่ทำงานในออฟฟิศ ใช้ ไอที โซเชียลในการทำงาน วิศวกร หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นนักพยากรณ์ในศาสตร์ต่างๆ การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเงินประจำ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเงินโบนัสหรือเงินเสริมเงินเพิ่มพิเศษให้ ก็จะมีส่วนน้อยที่จะได้รับแค่เงินประจำเท่านั้น โชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยงไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่มีเงินดี มีรายได้ดี ควรจะวางแผนเก็บเงิน หรือควรจะวางแผนในการลงทุนให้ดี ไม่ควรจะซื้อของฟุ่มเฟือย หรือไม่ควรจะใช้เงินในการแก้ปัญหาในบางเรื่อง สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว อุบัติเหตุ ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บใจ ความเสียใจ ความน้อยใจ บางทีอาจจะทำอะไรแล้วไม่มีใครเห็นปิดทองหลังพระอาจจะทำให้เป็นเหตุของความเครียดในอนาคต อาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจได้ ควรจะผ่อนคลายและปล่อยวาง ความรัก คนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอใคร ยังคงคิดหรือมุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนหรือการทำงาน อาจจะพยายามสร้างฐานะ หรืออาจจะพยายามมองเป้าหมายในอนาคตที่ดีกว่า แล้วก็ครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องให้ความอบอุ่นที่ดี ไม่ได้ขาดในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างที่อยู่ห่างไกลกัน นานๆทีเจอกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าติดธุระหรือยุ่งอยู่กับงาน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีการไปพักผ่อนไปท่องเที่ยว